ไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนใดไม่เคยประสบความล้มเหลวในชีวิตมาก่อนทุกๆคนล้วนแล้วแต่เจอภาวะและอารมณ์ที่เรากำลังเป็นอยู่เหมือนกันทั้งสิ้นอยู่ที่ว่าใครเจออารมณ์นี้แล้วใครเจอกับปัญหานี้แล้วจะสู้หรือจะถอยเท่านั้นเองคนที่เรียนหนังสือเก่งเคยท้อแท้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าท้อแล้วเขาไม่ถอยเท่านั้นเอง สำหรับใครที่กำลังท้อแท้เบื่อหน่ายในชีวิตนะครับจำไว้ว่าไม่มีเศรษฐีคนใดไม่เคยยากลำบากมาก่อนไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนใดไม่เคยประสบความล้มเหลวในชีวิตมาก่อนทุกๆคนล้วนแล้วแต่เจอภาวะและอารมณ์ที่เรากำลังเป็นอยู่เหมือนกันทั้งสิ้นอยู่ที่ว่าใครเจออารมณ์นี้แล้วใครเจอกับปัญหานี้แล้วจะสู้หรือจะถอยเท่านั้นเองคนที่เรียนหนังสือเก่งเคยท้อแท้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าท้อแล้วเขาไม่ถอยเท่านั้นเองทุกคนจงมุ่งมั่นจงขยันหมั่นเพียรเพราะความขยันความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะนำพาพวกเราประสบความสำเร็จถ้าหากใครที่กำลังท้อแท้อยู่พวกเราลองจินตนาการว่าตัวเองลองตาบอดหนึ่งวันดูสิครับแล้วใช้ชีวิตแบบคนตาบอดเราจะรู้ว่ามันลำบากขนาดไหนตอนที่เราตาดีมองเห็นทั้งสองข้างเราอาจจะใช้เวลากินข้าวแค่ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแต่ถ้าเราปิดตากินข้าววันนั้นเราอาจจะใช้เวลาถึงเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับอรรถรสในการกินของเราก็ไม่เหมือนเราสายตาปกติอาจารย์กำลังจะสื่อให้พวกเราเห็นว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีสิ่งดีๆในตนเองหันมามองดูความโชคดีที่มีอยู่ในตนเองบ้างแล้วจะทำให้เรามีกำลังใจเห็นไหมครับว่าคนที่ตาบอดตั้งแต่เกิดมาเขาขอเขาแค่ตาดีวันเดียวก็ได้แค่นั้นในชีวิตของเขาก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วแต่เนี่ยเราตาดีทั้งสองข้างแล้วดวงตาของเรานะมูลค่ามากมายนับไม่ถ้วนสิ่งโชคดีในตัวเราที่เรามีอยู่ติดตัวเรามาโอ้โหมากมายมหาศาลพยายามมองให้เห็นคุณค่าในตนเองพยายามดึงศักยภาพหรือความสามารถของตนเองมาใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เท่านี้เองครับก็จะทำให้พวกเราหายจากความท้อแท้เบื่อหน่ายนั้นไปได้และจะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จได้ครับยังไงอาจารย์ก็ฝากและเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเตรียมตัวนะครับ
สวัสดีครับพี่นักเรียนเตรียมทหารธนพจน์วสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อเจเหล่าทหารบกนะครับช่วงนี้ใกล้จะสอบแล้วพี่ก็อยากจะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากจะบอกน้องๆนะครับก็ช่วงนี้ใกล้จะสอบการเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่หกสิบสี่นะครับสิ่งที่อยากจะเตือนไว้เรื่องมือถือโทรศัพท์โซเชียลนะครับจะเอาเวลาไปทิ้งกับมันให้เราตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจมุ่งมั่นถึงน้องจะสอบไม่ติดปีนี้แต่ถ้ามีโอกาสก็จงมุ่งมั่นต่อไปถึงฝันฝันให้ไกลไปถึงดวงจันทร์ถึงไปไม่ถึงเราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวขอบคุณครับ